JK โน สวัสดีค่ะ บ้านไม้ทรงไทยนะคะ หลายท่านก็ชื่นชอบแนวนี้นะคะ บางท่านก็ไม่ชอบนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคล แต่ถ้าหากท่านชอบธรรมชาตินะคะ แปลงนี้ค่ะมาแบบท่ามกลางธรรมชาติเลยทีเดียว ทั้งวิวภูเขาและทุ่งนาค่ะ ทุกอย่างช่างลงตัวเหลือเกินนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ อยู่ใกล้แมคโคร อยู่ใกล้วัดหลวงพ่อปากแดง วิวเขาและทุ่งนาสวยมากๆ ใช้เป็นไม้มะค่า ไม้แดง ไม้ประดู่ และไม้เต็งนะคะ สำหรับตัวบ้านพัก สองห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ อยู่บนที่ดิน สองร้อยสี่สิบ ตารางวา โครงสร้างอย่างดีค่ะ เจ้าของดูแลอย่างดีด้วยนะคะ พร้อมแถมแอร์ให้ กล้องวงจรปิด สี่ ตัว ระบบโซลาร์เซลล์รอบบ้าน มีเฟอร์นิเจอร์ ครัว ห้องนอนวางในห้องนอนนะคะ แล้วก็วางระบบน้ำไว้เรียบร้อยเลยนะคะ บนพื้นที่มีต้นไม้ค่ะ มากมายหลากหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอก ไม้ประดับ หรือว่าไม้ผล ผลไม้ต่างๆ ก็มีมากมายเลย รวมถึงมีพืชผักสวนครัวด้วยนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ ราคา สองล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท ราคานี้ฟรีโอนนะคะ สนใจติดต่อนัดชมกันได้ค่ะ มีเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ อยู่ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเรียบร้อย แอดใส่ข้อมูลให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านด้วย ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ